ครับ หลังจากที่เตะฟุตบอลไปเตะฟุตบอลมาบ่มีประตูนะครับนะ ช่างโบ๊ทกับช่างอ้นก็มาวัด เท่าไหร่จักเซน
7
จับส้นใส่เสาเลย บ่ ส้นใน ส้นใน นั่นละ ตัวนี้ก็ส้นใน ดึงมันตึง ฮะ 3 เมตร 3 เมตรเป๊ะ ไป โอเค
ไปแทงสนุกกับบักขาว
มื้อนี้มีแม่ไปกับมหานี่
เมื่อกี้นี่
โอ้โห เอาฝาอันปิดแก้วมาเฮถ่ายมาอยู่โต๊ะ
อยู่โต๊ะผู้ใด เมื่อวานหนึ่งนะฮะ เออ เขาไปผู้เดียว
บ่ควันนอนอยู่เด้อ
บ่ควันมีแต่ไปนำเขา
มันเอาบ่ควันไป
มันไปนำเขาไปนี่
ตอนนี้มาฮอดช่างบอลแล้ว ช่างบอลเริ่มแล้ว เริ่มเมาควันธูปแล้ว มาเชื่อมหน่อยแม่พีท มาเชื่อมหน่อยแม่
โอ้ย เชื่อมนี่เดียว เชื่อมหลายคน
ไปบักหายมามี
ฮะ
มาทามี
นี่ นี่แว่น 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 แว่นนี่มาเอาไหมนี่
ให้เจ้าเน่งบ่เชื่อมบ่ ไปแม่เจ้าเน่ง
ใส่แว่นน้ำนี่ เอาแว่นน้ำนี่
เออ เสื้อ เสื้อแว่นมึงดู
ตอนนี้ก็ร่วมมือร่วมใจนะครับ ท่านผู้ชมก็กำลังใจหลายขนาดผู้ เอ้ย วัยรุ่น คำซุมเฮาบ่เฮ็ดแล้วบ่มีไผเฮ็ดละหามเอ้ย ปีนี้ต้องแชมป์แม่นบ่ เหมือนเดิมบ่ แพ้แตกบ่ ปีกายนี่แพ้แตกเนาะ เห็นโดดตำกันแล้วหัวแตกโลด ตกใจเห็นเลือดโลด เศร้าเลย เอาเกล็ด เอาแบบเกล็ดอันนั้นได้ เกล็ดปลาค่อนะ
เกล็ดปลาดุกเลยป่ะ
เกล็ดปลาดุก โอ้ย มันบ่แม่นแล้ว อ๋อเปลี่ยนช่างแล้วช่างพีทเคยกวนบุญนี่ครับนี่ บัดนี้นะ คุณได้เพิ่นนักศึกษา ใส่บทเรียนหรือใส่ก็เดี๋ยวนี้
เทคนิคสกลครับ
สกลโรงเรียนใด
เทคนิคสกลเทคนิคสกล
เทคนิคได้ว่าช่างพีทแม่นบ่ สาขาหยังเกษตรบ่ เทคนิคสาขาเกษตร
เลไฟฟ้าเลไฟฟ้ามาซื้อ
เอกหาปลา เอกตึกแห่
เอามันเล็ก
กระยามันหาเสื่อมสามด้านให้มันอยู่แล้วก็นั้น
เอ้เข้าไป แบบยิงโชว์เลย
สู้เข้าไปฮามเอ้ย ปีนี้บ้านเรามันต้องแชมป์เท่านั้น
ซื้ออยู่บ่
บ่ต้องใส่บ่ต้องใส่บ่ต้องใส่ เสื่อมให้มันนั่นน่ะซื่อๆล็อกๆให้มันแน่นๆ
ล็อกๆมันคือเนาะ
เอาลวดเอาน้องตัวน้อยนะมีอยู่ ซองหุ่นนะนะพีท
คือร้านพังค่ะ
มึงอย่าสลิงโง่
ตอนแรกนี่ฟุตบอลไทยได้หมดตอนแรกนี่
ปลายโทกูสั่งมีปลายกูสิมีไหลลึก
ปีนี้เฮาความหวังของเฮาต้องแชมป์อย่างเดียว
พร้อมช้าง
บาวันกับบาสิ
ปีนี้แชมป์แม่นบ่
แม่นครับ
เจ้าได้เตะจังนาทีปีกายนี่
เต็มแล้วครับ
เต็มแม่นบ่ เตะละค้ำเอวเตะละค้ำเอวแม่นบ่
แม่นครับ
โอ้ยสร้างบอล ซ้ำบอลบางทราย
เตี้ยอาไปซิเถอะ
อามยากูกาไป
เอกได้เตะเนาะเขาจังแมตช์ปีเมื่อกี้นี่
2 แมตช์
2 แมตช์จังนาที
ประมาณต้องไปวาง10 นาทีนี่แหละ
10 นาที
ขาอ่อนปีแดง
ข้าวอ่อน เอาเมียเนาะเอาเมียใหม่เนาะ โอ้ครับมาจากนองกีเต้าก็มาซอยมาโอ้ยบ้านเฮาปีนี้สู้สู้ บ้านเฮามันแรงต้องซอยกัน
ปีนี้วางแซม วางสูงนิดนึงปีนี้ค่ะ
ยืด ตัดมือ
มาเดียวไฟเป็นประตู ที่โคกกระล่อนบ่
อีกเดี๋ยวมา
เออเขียนสตาร์ทก็ได้
ไผ
อีก
เพิ่นเมาบ่
แม่นครับ ไอ้อีกไอ้เบื่อเลยนะเขียนสตาร์ทนี่แหละ
บ่แคนดอก เป็นรูปเป็นร่างละ ทางพีดกันยัง เร่งมือขนาดใกล้สิค่ำแล้วนี่เนาะพี่เนาะเนาะจะโมงแล้วนี่
5 โมง
5 โมงแล้วอยู่บ่มื้อนี้
แล้วครับแล้ว
เสื่อมค่ำเอาเลยนะผมต้องบากมันยัง สำคัญตัวค่ำมันซื่อๆเนาะ
แม่นครับ
ทันละ นี่คือประตูนะครับนะซึ่งก็ มีแล้วอันนึงอยู่โรงเรียน เดี๋ยวนะ เอาดีน้อยเยาวชนเนี่ยนะครับ พอรอแค่แร่นี่ละมาเฮ็ด ผู้ มีแต่นักกีฬานักฟุตบอลทั้งหมดเลยนี่ครับมารวมตัวอยู่นี่ครับ นี่ก็เป็นการร่วมมือร่วมใจนะครับ ใกล้จะสำเร็จแล้ว เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับที่เลือกกิริฝีมือเพิ่น ใกล้สิแล้วรถ มาทันทีเลยสั่งบอล เป็นกำลังใจให้คือเก้า นี่ครับร่วมมือร่วมใจกัน ปีนี้คาดว่าเป็นอะไรทีมเฮา ฮะ
แชมป์ครับ
แซมแมนบอ
แชมป์เลย
แซมแน่นอนบ่เอาได้ อันแพ้แตกฮะ
บ่มีครับบ่มีปีนี้แชมป์มาแล้วสกูปี้
ปีนี้สนับสนุนจักพันนะปีนี้เสียตีมะเขือสด
สอบถามด้วยครับ สอบถามเนี่ยนะ
ประมาณ
โอ้
ห้า
5 บาท
5,000เฮ้ยสกู
ตัวเทิงเนี่ยหามเสื้อมีอยู่บ่ตัวนี้นะนี่ ตัวนี้เดี๋ยวอยู่บ่นี่ นี่มาเบิ่งพี่ นี่เห็นบ่นี่ ใช่แล้ว
หนาวอยู่ตอนนี้ฮะ
จะนำเหล็กเก่ามาครับปะติดปะต่อปะตอบปะแตบ
เอาพามือไป เลยเรือแต่อันนี้ห้อยไว้นะ แล้วก็ต่อมัน
เฮ้ยยามันตก
ขึ้น
ประตูลงเลยนะ ลบความตูลงดิ
เฮ้ย
ยาง
ลงไปก่อนก็ได้ไหม
ไปแล้วบอก
ข้าวโกไปก่อนเฮ้ย
กูมันสิเลี้ยงอยู่
ขี่มอไซค์ ซ้อนท้ายกันแล้วเนาะกูเนาะ
เอาคือ
โตเด้
เอาเดี๋ยวมีเอาเสื้อรถนี่บ่
รถเนี่ยกุญแจเข้าไปเบิด
เอาลงไปบื้อเหรอ
เอาไปได้นี่
เมื่อเอารถเจ้าไป
รถข่อยก็ไปเอามาคือ
เออสอดทางกันไปแล้ว
เอาได้ไปเลย ใครจะเตะโก้
นั่งสองไหมต้องนั่งคนละสองคันไหน
สี่คันไปเลยหน้าสองหลังสองเนาะเออ คะแนนจะไม่ให้มันเบรกพร้อมดีไรต้องสามัคคีได้
มันจะมาขี้อยู่เปล่า กูยาที่มีหน้า
เล่ามึงก่อนสาม
อันนี้รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่สุดาเลย
เออ
เอาเรียกลวดเสื้อมาให้มันเนี่ย
เรนูนครนะจ๊ะ
ไปเอาลวดเสื้อมาเจ้าบอลเนี่ย
รุ่นใหญ่สุดาเลย
นี่ครับในที่สุดก็สำเร็จนะครับ เดี๋ยว เอาสีสเปรย์มาพ่นละ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นการร่วมแรงร่วมใจของเยาวชนนะครับนะ ถ้าบ่พากันเฮ็ดก็ บ่ได้หรอกครับ มันมีประตูแค่อันเดียว ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามชมแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe ช่องช่างเดี่ยว Channel นะครับ ขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ หลังจากเชื่อมเสร็จก็เจียแล้วนะครับนะเก็บ เดี๋ยวก็พ่นสีแล้ว จวดจ้าดแล้ว นี่ครับนี่มานี่
เนี่ยมีอาครับ
เสร็จแล้วประตูครับ ฝีมือเด็กน้อยเยาวชนนะครับนี่ เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนไป